สุภัสมีบัตรไหม
เอ้ยไม่มีบัตรอะดับคอ
ได้ฮะ สุภัส
สิเจอกันอีกทีน่าจะ
อย่ามาขอร้องเข้าค่ายทีหลังนะผมบอกนะอย่ามาอ้อนวอนขอเข้าค่ายผมทีหลังนะอย่ามาขออ้อนวอนเข้าค่ายผมทีหลังนะผมบอกก่อนนะ
น่าจะ วัน
หนูขอเบอร์พี่หน่อยดิ
ดูยัง
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสิ
หยิบโทรศัพท์
อย่ามาอ้อนวอนเข้าค่ายผมทีหลังนะผมบอกก่อนนะอย่ามาอ้อนวอนขอร้องเข้าค่ายผมทีหลังนะ เอางี้ผมชวนแล้วผมถือว่าผมชวนแล้ว
ไม่มีโทรศัพท์
เอางี้อย่ามาขอไอ้คุณค้าขอสมัครเข้าค่ายนะไม่เอานะผมไม่เอานะโอเคปะ ถ้าคุณมาขอค่ายผมทีหลังอะผมไม่ให้เข้านะ
อะไรอะพี่
ผมมีนักร้องในสังกัดเยอะด้วยน้องตรงอะผมไม่ค่อยอยากโชว์
เยอะกี่คนเยอะกี่คน
ผมมีคนหนึ่งอะตอนเนี้ย
2 4
อย่าให้รู้อย่าให้รู้ว่าสนใจอย่าให้รู้ว่าสนใจอย่าให้รู้ว่าสนใจนะอย่าให้รู้ว่าสนใจนะบอกอย่าให้รู้ว่าสนใจแอบสนใจนะอย่าให้รู้ว่าแอบสนใจนะอย่าให้รู้ว่าแอบสนใจนะ
อะไรอะ2 4
อย่าให้รู้นะว่าแอบมาขอกรอกใบสมัครอะอย่าให้ผมรู้นะ
สมาธิสั้นซะด้วย ลองส่งข้อความมาดู พี่ก็อยากประกวดนะแต่ว่า
ร้านลาบอะร้านลาบอะสนใจว่าร้านลาบร้านลาบ
ครับใช่ไหม2 4 5 9
เอ้ากูไม่ได้เล่นเอ้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแต่รับงานเสร็จมันก็ลองไปนี่ดิ
2 4 9 5 1 3 9 2 4 9 5 1 3 9โอเค
แล้วมิ้น
2 4เลยนะ
ไอ้มิ้น
2 4โอ้ย
ความจำสั้น
2
เมื่อรักฉันเกินนี่
9 5 1 3 9
นักร้องที่ไหน นักร้องที่ไหน
4 9 5 1 3 9โอเค
ได้จะได้เบอร์กันไหมวันนี้
ที่สนใจจะร้องเพลงร้านลาบหรือเปล่าหนูก็อยากไปกินข้าวเหนียวด้วยนะ
วันไหนอะต้องดูว่าวันไหนอะ
บอกหน่อยเธอรักนี่ไง
เสียงอะไร
นี่
เขาเป็นเจ้าของค่ายเหรอพ่อหนุ่มผมแดงเมื่อกี้
เขาจัดหาคนเข้าอันนี้เขาอะ
หยุด
ดีด้วยนะ
ไม่ได้อยากจะเรียกร้อง เพียงแค่อยากให้เธอมอง นี่เป็นไง
ชื่อค่ายอะไร
นี่เป็นไง
ชื่อค่ายเขาหดหู่เกินอ่ะพี่ว่าพี่ไม่ไหวอาจจะยัง
อะไรนะโจชิงฉือปะ
I wanna be your love นั่นเป็นไง
เฮ้ย
หนูว่าเขาไม่
ฟังทีเขาร้องได้เลย
เขาเป็นเถอะ
จริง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 เขาก็ร้องดีอยู่ของเขานะ
จะลูก
ก็สมกับเป็นเจ้าของค่ายอยู่นะ
ถูกพูดอีกก็ถูกอีก
ค่ายดี
โจชิงฉือตือโปยไก่
ทำดี
อะ
มีหรือว่าเราจะแบบว่ายกเลิกงานวะเราแบบเราไปประกวด
ๆไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมคิดไปคิดมาพี่หิวลาบแล้วเหรอ
เพื่อนบอกไม่ได้ เพื่อนบอกไม่ได้
ลาบหน้าอร่อย
มีข้าวป่ะเพื่อน
อ่ะเป็นใครเดี๋ยวมาขอประชาชนเพิ่งมา วันนี้
เมื่อกี้พี่ได้5 ล้านนะจ้า
อยู่กับ
ถ้าร้านเรามันกลายเป็นข้าวหรือยัง
เขาหารสี่5 ล้าน
เฮ้ยทำไมหารสี่อ่ะ
เมื่อกี้หนูเต้น
อะไร
แต่งเงินอยู่ไหนอะเอามา
อะไร มึงใครอ่ะ
I feel I cannot take you back ตอนนั้นฉันน่าจะรั้งเธอ
อืม
สม
โอ้โหชอบพี่ตายด้วยทำไมอ่ะ
อย่าเวลาหยุด
ไม่
เวลาหยุดเวลาหยุด อ๋องั้นมึงใครอ่ะ
อ่ะ
โอ้ที่รักช่วยใจเย็นๆก่อน
ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวจะร้อนด่วน
อย่าสนใจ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 
คนเห็นไม่ได้มีอะไรแต่หนูโดนเท้ามีก็ห้องให้อ่ะเออ
เออห้ามอมเงินเอามา
เอาข้าวผม
เดี๋ยวให้ หลังอันนี้ละ
เฮ้ยไม่ได้
งานเสร็จ
มีค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำมันค่ากาแฟ
เออพูดไปก็หิวแล้วตอนเนี้ย
เออคนเรามันต้องใช้เงินนะเว้ยเอามาอีกหน่อยครึ่งหนึ่งอะเฮ้ยทำไมให้แค่เนี้ย
เอา
อืม
ให้เงินไปกินขนม
ตั้ง5 ล้านทำไมให้มาแค่ล้านเดียวอะ
เอ้าเงินไปกินขนม
หัวคิวเยอะจังอ่ะ
อีกสี่อะ
เอ้ากูหัวคิว
มึงหักเยอะจังอะ
ก็กูหัวคิวกูจะหักเยอะมันก็ต้องไอ้นี่หรือเปล่าไหนจะค่าเปิดหมวกค่า
ค่ายผมไม่หักนะ
อ่า
10% 10%
มันไหนบอกไม่หักแล้วทำไม10%
มีค่ารถค่าเดินทางนิดหน่อย
ลองไหมลองออเดิร์ฟไหม เผื่อเขาจะแถมลาบฟรี
สักเพลงได้ไหมพี่ล่า อ๋ออีกหนึ่งเพลง
อุ้ยลำคอพี่บไหวแล้ว
อ๋อขออีก
เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอากรรมการต้องร้องเพลงด้วยเหรอ
ไม่ได้ร้อง มันพูดไปเรื่อย
วอร์มเสียงวอร์มเสียงหรอก
ชอบชอบกรรมการต้องร้องเพลงด้วยเหรอ หมด ที่พูดก็ถูกก็จริงก็ถึง
ไปไหน
อ่ะได้
ที่ขั้นหนังสือเลยเหรอ
ใช่
เจ้าตัวอักษรหนังสือน่าได้นะ
ว่ามีแถวนี้ป่าวะ ตู้เพลงตู้เพลง อะไรตู้เพลงเพื่อนตู้เพลง ใช่เพื่อน อย่านะเพื่อนอย่าอย่าอย่าเพื่อน อย่าอย่าเพื่อนอย่า
แครอททำอะไรอ่ะแครอท
สวัสดีลุง
สวัสดี
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงดังไปปะไม่รู้เลยอ่ะไม่ได้ยินเสียงเพลง
ไม่ไม่ไม่
เพิ่งหายเป็นหวัดมาหายใจไม่ทันอ่ะ เจ้าตัวอักษร Dance for me dance for me dance for me oh ไว้เพื่อ อยากที่
หนูอยู่กันตรงรถแล้วจ้า
โอเค เขาโชว์ร้องเพลงว่ะ <coughs> ได้ปะได้หรอปะ
บีเซ่
เอ้ย แต่เราไม่ได้รับบ่อยอะนักร้องกับแฟรงค์อะ
ไม่ได้ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยรับบ่อยอะเอาจริงอะ
ไม่ค่อยได้รับ
หักเท่าไหร่นะหักเท่าไหร่หัวคิ้วอะไร5%ป่ะรู้สึก
50พี่
ฮะ พิมพ์ข้อความแล้วส่งไป ตอนที่ฉันยังอยู่ไม่มีคุณเนี่ยได้ปะผมว่า
ได้ครับพี่ได้ครับ ลูกคอเป็นลูกคอ
เดี๋ยวนะเจ้าของค่ายยังขนาดนี้
พี่ลากลับมาก่อนพี่
วนกลับมาก่อนวนวน
ก็เหนื่อย
เออ
ถึงไหนแล้วเนี่ยอะ
เอ๊บ เยอะ เอ๊บเอ๊บเยอะเยอะ
ต่อให้รักแค่ไหน แม้จะตีเธอ
มึงก็ยังตามมา มึงก็ยังตามมาหากูอีกอะน้อง
เอ้ยเดี๋ยวเลิกฟอร์มแล้วเพื่อนผมอยู่เพื่อนเดี๋ยวผมไปนายก็หายแล้วเพื่อน
ไม่หาย
จริงเพื่อนจริง
ไม่หาย
จริงเพื่อนนายเลิกฟอร์มเหมือนผมขอร้องอะเพื่อน
ยังอ่ะเพื่อน
ไหนอะเขามายังอะเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คเช็คเช็คไอ้นี่เช็คไฟบินหน่อยเช็คไฟบินหน่อย
ดมกินหน่อยดมกินหน่อย
โอ้
โอ้โห
แฟง
เดี๋ยวพี่เช็คนักร้องก่อนมึงผ่านหรือเปล่า
ยังพี่ยัง
ใจเย็นเพื่อน
ฮึบฮึบฮึบ
ชั่วคราวเริ่มสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาถ้าเขาว่าทำไมจบคงจะพบฉันคันละวะนะวันที่เขาว่าเธอมีละสายตา ลาก่อน อันนี้มันแบบว่ามัน high note เกินอะสู้ไม่ไหว
เออไม่ผ่านแล้วงั้นไม่ผ่านแล้ว high note ไม่ได้ไม่ผ่านแล้วไม่เอาละ
จริงค่ะต้องฝึก
bye bye
ไม่เอาละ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  high note ไม่ไหว high note ไม่ไหว high note ไม่ไหว เฮ้ยเจเลิกฟาร์มแล้วเพื่อนโหเลิกฟอร์มเดี๋ยวนาย
นึกว่าออนไลน์ไงเพื่อน
เลิกฟาร์มไปฟอร์มเดี๋ยวเพื่อนจริงอะ
ออนไลน์อยู่
ไปดิ มายัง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 ล่าสุดยังนะ
พี่เราไม่ต้องเอาเงินแล้วเราให้เขาปลด cooldown ให้เราดีกว่าไหม
ไหนรถเราอยู่ไหน
เออเราอยู่
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา
ใช่ป่ะพี่แจ๊
แค่เพียงชั่วคราว
ไอ้ปิ้งไก่หนีเหรอ
โอ้เสียงเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ว่าเสียงกูดีปะเอาตรงๆอะ
ดีครับพี่
ดีจัดครับพี่
ตัวน้องตัว
เป็นนักร้องได้อะผมว่า
ลืมสายตาของเขาก่อน
อะไรอะ
เยี่ยพี่ไก่อะ
รับลมรับลม
พี่รับลมเหรอพี่
อยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
หนูอยู่นี่จ้า
แฟงอุ้มพี่ไก่เนี่ย
นี่พี่ดำ
ดับดับ
เดี๋ยวไปรอ ไฟบินก่อน
โอ้โห